สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ คลิปนี้อัปเดตโครงการคนละครึ่งนะคะ เฟสสามมีลุ้นนะคะ ใครลงทะเบียนไม่ทันโปรดติดตาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลิปนี้มีลุ้นกันนะคะ จากโครงการคนละครึ่งลุ้นอีกระลอกนะคะ คนละครึ่งเฟสสามหลังจากประชาชนแห่ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม รอบเก็บตกอย่างรวดเร็วนะคะ คลังและรัฐขอประเมินผล หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนเคาะ ด้านเอกชนหนุนเต็มที่พร้อมแนะให้สิทธิ์ทั้งรายเก่าและรายใหม่ หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม รอบเก็บตกจำนวน หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ มกราคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งหลังจากกดปุ่ม Start ให้ลงทะเบียนแค่ไม่กี่นาที ก็พบว่าประชาชนมาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์คนละครึ่งรอบเก็บตกเต็มเร็วมากๆ ผลจากการตอบรับในครั้งนี้ส่งผลให้กระทรวงการคลังกำลังประเมินว่าจะมีคนละครึ่งเฟสสามหรือไม่ ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขอเวลาประเมินผลอีก หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อติดตามประสิทธิภาพการใช้จ่ายของประชาชนในโครงการระยะที่ หนึ่งถึงสอง ก่อน ถ้าผลออกมาดีก็จะพิจารณาทำโครงการในระยะที่สาม ส่วนด้านนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าปลายเดือนมกราคมนี้จะมีการประเมินสถานการณ์ หากดีขึ้นก็จะมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเข้ามา เพื่อให้เศรษฐกิจได้รับการฟื้นฟู เช่น กระทรวงการคลังอาจจะทำโครงการคนละครึ่งเฟสสาม รวมไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ได้หารือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้มีซอฟท์โลนระยะยาว และการค้ำประกันเงินกู้อื่นๆ โดยในขณะนี้รัฐบาลกำลังเตรียมออกมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังและสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ดูแลเศรษฐกิจประเทศไทยให้สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้ ด้านฝั่งเอกชนนะคะ นายสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ ออท ได้เปิดเผยว่าหากรัฐบาลจะผลักดันโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ควรจะให้สิทธิ์กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการไปแล้ว และผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่ง หรือกล่าวโดยสรุปก็คือให้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ได้มีสิทธิ์เข้าถึง อย่างไรก็ตามประเด็นที่สำคัญก็คือจะต้องให้สิทธิ์กับผู้ที่สมควรได้รับสิทธิ์อย่างแท้จริง รัฐบาลอาจจะต้องตรวจประวัติการทางการเงิน เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม มีจำนวนที่ไม่มากจนเกินความจำเป็น และให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกใหม่นี้ ได้รับความช่วยเหลืออย่างแท้จริง อีกทั้งยังเป็นการคัดกรองผู้ที่แอบแฝงที่ไม่ได้เดือดร้อนทางการเงินออกไป หรืออาจจะหาวิธีในการจำกัดว่าควรจะดำเนินการอย่างไรนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะมีคนละครึ่งเฟสสามหรือเปล่า